มาดูกันว่าตอนนี้นั้นจะอยู่กันกี่คนนะครับ ตอนนี้รอเวลา
I can't locate you on the map.
ใช่ มิติลี้ลับ โอ้เนี่ย อู้ อู้มาหน่อย โอ้ย
Wait, what?
เฮ้ย ทำไมเลือดออก
How did you get here? Was there a space distortion?
อ้า
My friend,
ไม่ใช่เอ้ย
you appear to have encountered the ultimate incarnation of these creatures.
ลบ ตัวนี้ไหม ออกไปก่อน
Not escape this distorted region of space while they still live.
อืม บิน หลบโอ้ยไม่หลบอีก เฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มันจะหลบไปด้วยพวกนี้ โอ้ เรียกพวก อุ้ยเรียกเยอะด้วย อย่าเข้ามา
Perhaps try something with precision more
อุ้ย Fuck you shit man
to get through that shed. Maybe a launcher.
Shut up
Or you could just chip away all day. You do you.
ให้ไปแล้ว อือ ว้าย ตายตายอีกที อภิเจียอภิเจียอภิจี ได้ละ เราจะสวย อะไร อะไรนี่แน่เลย อุ๊ยอะไรกัน มาให้ข้านี่เดี๋ยวนี้ ลบ ยิงมัน ว้าย นี่นี่นี่ ไม่ให้ ว้ายโอ้โห อะไรอะไร ได้ไม่โดน แต่เนี่ยจะโดน ปืน ปืน ปืนฮัลโหล ฮัลโหล ปืน ปืนไม่ทำงาน ว้ายว้าย แล้ว เอ้ย อืม เรียกมาอีกเออเอาเข้าไป ขอจัดการตัวนี้ก่อน อุ้ยหมด เดี๋ยวอะไรเนี่ย อย่าอย่าอย่าเข้ามา ไปขวางโดนหมด ไป วางวางอีก เฮ้ยอย่าเดินอย่าเดิน อีเอาให้ เออลบ ลบนิดหน่อยดีกว่าไม่ลดอีก หมดกระสุน กระสุนกระสุน เออ ตามไม่เลิกเดี๋ยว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  เออยังมีเวลาเติมกระสุน ยังมีเวลาเติมกระสุนเว้ย มึงด้วยฮะ อืมตายซะ แล้วไง ตายซะ อุ้ยตาม ลบลบสามสองหนึ่ง ระเบิดเอาไปกินโอ้โหติด เออ ต้องดีนี่ก่อน ลบ ของเควส ไหนอีกต้นอยู่ไหนอีกต้น ต้นอยู่ไหนวะ ไม่รู้ยิงก่อนไอ้อีกต้นอยู่นู่น ตาย เฮ้ยเจ็บตรงนี้ เฮ้ยขุดดินอีกแล้วขุดดินเลี้ยงปลาไงวะ เออ ให้หมด ตายตายซะตายซะตาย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 ไม่ตายอุ้ยอีก อืมอืมตายเลย ตายห่า เฮ้ย จะไปไหน โอ้ มานี่ อุ้ย ตาปาก เออ ช้าลง แต่ไม่รู้ ไม่โดนนะ อย่าเล่นลิ้นดิ อย่าเล่นลิ้นดิ ขุดอีกแล้ว อุ้ย อุ้ยขวาง มีที่นึง <laughs> ยังชิวได้ ยังชิวได้อยู่เว้ย ตายซะตายซะ เอาทุกอันที่มี ว้ายตายตายตาย ตายซะเถอะ เยี่ยม